สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับพ่อค้าปาท่องโก๋เนาะในช่องอาทิตย์ CHANNEL นะครับ วันนี้ก็มี เรื่องมาตอบคำถามหนึ่งเรื่องนะครับเนาะ ที่ท่านผู้ชมถามมา ว่า เวลาทำ แป้งปาท่องโก๋กับแป้งซาลาเปาเสร็จแล้ว พ่อค้าทำความสะอาด กระดานแบบไหนนะครับเนาะทำความสะอาดแล้วก็ เก็บกระดานแบบไหนนะครับ อันนี้ปลาก็จะหมดพอดี เดี๋ยวพ่อค้ามาทำให้ดูนะครับว่าการทำความสะอาดยังไง สำหรับของพ่อค้านะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน แต่ก่อนที่จะ มารับชมกันก็ต้องมาดูพ่อค้า
ทำปาท่องโก๋ก่อนนะคะ
ใช่
ก็จะทำปาท่องโก๋ก่อนทุกรอบ เพราะว่าถ้าปาท่องโก๋ไม่หมดก็เช็ดกระดานให้ดูไม่ได้นะคะ ทำความสะอาดกระดานให้ดูไม่ได้
ชุบชุบชุบ มีข้อสงสัยตรงไหนมี ปัญหายังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ มีท่านผู้ชมรายหนึ่งนะครับ อยากจะ ดูวิธีการเก็บ ทำความสะอาดกระดานนะครับ กระดานสับปาท่องโก๋ ค้าก็จะจัดให้นะครับ ตามสูตรของพ่อค้า
ช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าก็อาจจะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปถี่หน่อยเนาะ อากาศมันร้อนค่ะท่านผู้ชม อากาศมันร้อนก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่ อากาศก็ร้อน คนก็ร้อนนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป
เดี๋ยวก็หัวร้อน
<laughs> เดี๋ยวก็เจอหัวร้อน เจอลูกค้าหัวร้อนมาเยอะแล้ว แล้วก็เจอไรเดอร์หัวร้อนด้วยนะคะท่านผู้ชม <sighs> ช่วงนี้อากาศร้อน เจอแต่คนหัวร้อน
อยากจะให้ใจเย็นๆกันบ้างนะครับใจเย็นๆกันบ้าง
ใจเย็นๆนะคะ ซื้อของซื้ออะไร รู้ค่ะ เข้าใจค่ะ อากาศมันร้อน พ่อค้าแม่ค้าก็เตือนสติตัวเองอยู่ประจำนะคะ เวลาเจอลูกค้าหัวร้อนเราก็ ค่อยๆพูดจาดีๆกับเขาไปนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวเมื่อไหร่ระเบิดตูมเลย <laughs> ล้อเล่นนะคะ อันนี้แม่ค้าล้อเล่นเฉยๆ เบื่อหรือยังกับการที่พ่อค้าทำปาท่องโก๋ให้ดูนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ แม่ค้านี่ดูทุกวันเลย ลูกค้าก็ชอบมาดูนะคะ ลูกค้าบางท่านไม่เคยเห็นก็ แอบมาถ่ายรูป เพราะว่ามันคล้ายๆเหมือน
ไม่ต้องแอบนะครับ ไม่ต้องแอบ
งานศิลปะอย่างหนึ่งนะคะท่านผู้ชมการทำปาท่องโก๋
<laughs>
แล้วก็ นานๆจะเจอแบบว่าสับสวยๆเป็นแถวเรียงแบบ อย่างนี้นะคะ ตัวก็แทบจะเท่ากันทุกตัวเลย ก็เลยลูกค้าก็เลยชอบ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าคนไทยหรือลูกค้าฝรั่งนะคะ
ดู
มีทั้งฝรั่ง
มี
มีทั้งจีน มีทั้ง
อะไรนะ
อินเดียนะคะ
อินเดียแล้วก็อะไรนะ นิโก
ใช่ค่ะท่านผู้ชม
ใช่
มีหลากหลาย
มีนะครับไม่ใช่ว่ามีแค่คนไทยนะครับคนจีนก็มีคนต่างชาติคนฝรั่งนะครับมี มาดูนะครับมาดูพ่อค้าทำเนาะ
มาดูแล้วก็
เยี่ยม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 นะครับเยี่ยม
มาซื้อด้วยนะคะไม่ใช่ว่า
ใช่ ซื้อเยอะด้วยนะครับ
มา ใช่ค่ะซื้อเยอะด้วย
นี่ก็ได้
บางทีซื้อเป็นสิบๆตัวเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เดินกินกัน 3-4 คนกินเหมือน มันไม่อิ่มหรือมันไม่พอ กลับมาซื้ออีก ส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งนะคะ ฝรั่งกับนิโกสองสัญชาติเนี่ยค่ะ ที่ว่าชอบมาซื้อของพ่อค้าแม่ค้านะคะ บางทีเขาก็พูดไทยได้หน่อยๆ เพราะว่าใกล้ๆตลาดนี่มันเป็นคล้ายๆเหมือนโรงเรียนนานาชาตินะคะท่านผู้ชม
ใช่
ก็เลยจะมีพวกครูฝรั่งเยอะ
นี่ บางครั้งก็เป็นคนจีนแต่คนจีน จีนจริงๆนะครับที่เขา มาเที่ยวเนาะ ไม่ใช่ว่าจีนที่อยู่ในประเทศนะครับ
บางทีเขาก็มีญาติเป็นอยู่ประเทศไทยนะคะ
จีนจริง
เขาก็มาเที่ยว แล้วก็ อันนี้ปาท่องโก๋นี่ ส่วนใหญ่คนจีนเขารู้จักนะคะ เหมือนมาจากคนจีนเลย เขาก็จะ ชักชวนกันมาทานน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋นะคะ
เขาไอ้คนจีนเขาห้องจะได้กันเนาะ
ถ้าแม่ค้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเรียกว่าจากล้วยหรือเปล่า อันนี้
เออจะช่วย <laughs> จะช่วย
แม่ค้าไม่แน่ใจเนาะ ยังไงก็ท่านผู้ชมรู้หรือว่าเป็น
วาง
มีเชื้อสายเป็นคนจีนยังไงก็คอมเมนต์แนะนำให้แม่ค้าพ่อค้าหน่อยนะคะ นี่นะคะก็เป็นปลาที่เราเท นี่แม่ค้าช่วงนี้แม่ค้าก็ ว่างในการถ่ายคลิปนะ
มาดูกันเลยครับ
มาดูค่ะ นี่นะคะขั้นตอนการ
สำหรับ ของพ่อค้านะครับพ่อค้าจะทำอย่างนี้
เก็บ ทำความสะอาดแป้งนะคะ
อันนี้คือ เศษเนาะเศษแป้งที่เรา
เสร็จแป้งโรย
โรยไป อันนี้คือยังใช้ได้นะครับท่านผู้ชม ได้พ่อค้าก็จะ ขูดนะครับขูดเบาๆนะยังไม่ต้องกด หรือว่าใช้อันนี้ ปัดก็ได้นะครับ
ใช้แปรงปัดก็ได้นะคะ
ใช่ปัด อันนี้ยังใช้ได้นะ อันนี้ นี่นะครับเห็นไหม เราปัดมาก็จะเยอะขึ้นเห็นไหมครับ เยอะขึ้น นี่ เราก็เก็บใส่เข้าไปนะครับ
โรยเข้าไปใน
นี่นะครับเก็บเข้าไป
ในถ้วยนะคะใช้ได้ต่อ
เอาไปใช้ได้ต่อแล้วก็ อันนี้คือ อันนี้เราก็ขูดแรงๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือขูดแรงๆเลย อันนี้คือเป็นแป้งบ้างเป็นน้ำมัน ที่ติดกับแป้งบ้างนะครับมันติดกระดานอยู่ นี่คือขูดอย่างนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ
แต่มากอง
อันนี้คือใช้ไม่ได้ละ อันนี้คือจะต้องทิ้งนะครับเดี๋ยวพ่อค้า
ขออนุญาตพลิกปลาก่อนนะคะเดี๋ยวปลาจะไหม้
ปลาก่อน
แป้งส่วนนี้ก็คือที่กองไว้ที่ขูดรอบสองนี้ก็คือใช้ไม่ได้แล้วนะคะท่านผู้ชม
ใช่
ต้องเอาทิ้งอย่างเดียวนะคะ
ทิ้งอย่างเดียว นี่คือขูดมา ปั๊บนะ พ่อค้าก็จะมีถุงของพ่อค้าอยู่นะครับ
ถุงที่ทิ้งสำหรับ
ไว้ใส่ ครับทิ้งเก็บแป้ง
แป้งโดยเฉพาะนะคะ
พ่อค้าก็จะเก็บมา นี่นะครับนี่ก็เริ่มสะอาดละ แล้วก็ ผ้านะครับ
ตามด้วยผ้า
ผ้านี้ก็ให้ชุบน้ำนะอันนี้พ่อค้าไม่ได้ชุบเพราะว่าพ่อค้ายังไม่ได้เก็บอันนี้แค่มาสาธิตให้ดูนะครับ
สาธิตให้ดูนะ
ชุบน้ำเปียกๆหน่อยนะครับ น้ำเปียกๆก็เช็ดนะครับ
เช็ด
เช็ด เช็ด เช็ด แค่นี้ก็ ถือว่าเป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ
นี่นะคะ
แค่นี้เองนะครับการไอเก็บกระดานเนาะ
ก็จะ ไม่ยากเลยนะคะท่านผู้ชม
ไอ ตามสูตรที่พ่อค้าเก็บทุกวันนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็มาสาธิตให้ดูเนาะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ครับ ก็ ฝากด้วยนะครับหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ